เป็นหูฟังหนีบหูที่เสียงโคตรเพราะใส่สบายแถมต่อแอปได้ด้วยนะ ใหม่ Soundcore AeroClip สิ่งที่ซันจิชอบ สาม ข้อ หนึ่ง ฟังเพลงเสียงดีมากครับ เป็นหูฟังหนีบหูนะ แต่เบสแน่นเสียงร้องชัด แล้วก็แยกเสียงดีด้วยครับ ใครยังฟังเพลงไม่สะใจสามารถโหลดแอปมาปรับเสียงเองได้ด้วย มี bass boost ให้ด้วยครับ สอง ใส่สบายจริง ดีไซน์ Open Ear เนี่ยก็ทำให้สบายแล้ว วัสดุยังทำจาก Memory Titanium Wire คู่กับ ที พี ยู ให้ความแข็งแรงแล้วก็ใส่นุ่มสบายด้วย เหมาะกับทั้งสายชิลแล้วก็สาย active เลย สาม ไมค์ตัดเสียงเทพ รุ่นนี้ไมค์เยอะสุดใน Clip-on ของ Soundcore และก็คือ สี่ ตัวครับ ไปลองฟังเสียงกัน
ทดสอบเสียงไมค์ Soundcore AeroClip นะครับผมตอนนี้เราอยู่ในห้างนะ มีคนเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะ เสียงไมค์จะประมาณนี้เลยนะครับ
แต่สิ่งที่ต้องพิจารณานะ รุ่นนี้ไม่มี game mode ให้เปิดเล่นเกมนะครับ สรุปรุ่นนี้นะครับเหมาะมากกับคนที่ชอบฟังเพลงเพราะๆแต่อยากได้หูฟังที่ใส่สบายด้วยเนี่ย ใส่ฟังเพลงชิลๆที่บ้าน หรือใส่ไปออกกำลังกายข้างนอกก็ตอบโจทย์ครับ จัดไปครับ Soundcore AeroClip นะ